พระเจ้าตรัสรู้ท่านเขาทำ symbolic อะไรบางอย่างที่ว่า เมื่อกระแสบาปส่วนหนึ่งกระแสบาป มันปรากฏตัวขึ้นมาตอนที่ตรัสรู้ลอยตัวขึ้นมานี่ สิ่งที่พระองค์ได้สั่งสมกระแสบุญเอาไว้เนี่ย พอรำลึกถึงเท่านั้นมันไหลมาท่วมทับจน แต่ที่นี้มันเป็นนามธรรมใช่ไหมท่านเลยทำเป็นรูปธรรมว่าเมื่อ นั้นเมื่อพระองค์เข้าถึงนี้พญามารทั้งหลายยกกองทัพมา และสิ่งที่จะเอาชนะพญามารได้ก็คือกระแส แห่งบุญกระแสบุญคือท่านเปรียบเหมือน น้ำที่หลั่งไหลออกมาจากมือผม ก็คือสติปัญญาที่หลั่งไหลออกมาจาก แต่เปรียบเทียบให้เห็นว่าในกรณีมีมือผมใช่ไหมคงจะเห็นภาพเป็นรูปธรรม แต่ในแง่ของนามธรรมคือการที่จะเอาชนะกระแส บาป อกุศลหรือมารทั้งหลายต้องใช้สติปัญญาอย่างมหาศาล ขนาดต้องบีบน้ำมันไหลออกมาเป็นไหลเป็นท่วมทับกองทัพพญามาร เพราะนั้นกองทัพพญามารที่เราเห็นเป็นอะไรต่างๆที่แล้วสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายเนี่ยเอามารวมเป็นสิ่งเดียวกันก็คือ กระแสที่เป็นอกุศลทั้งหลายเราไม่ต้องแยกแยะในรายละเอียดนะนี่ชื่อว่าอกุศลหมายความว่าความชั่วร้ายทั้งหลายมันมีอยู่ในนั้นหมด จะเป็นการทำอุปทานอัตตาตัวตนการมานะทิฏฐิความอิจฉาอิจฉาเห็นแก่ตัวอะไรก็แล้วแต่มันในนั้นหมดเลย เพราะนั้นเราไม่สามารถที่จะไป จัดการมันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทีเดียวได้ แต่มันมีละเอียดเป็นชั้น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 ลึกที่สุดท่านใช้คำว่าอาสวะ เพราะนั้นญาณสุดท้ายของพระพุทธเจ้าจำเป็นต้องตัด รากตัดรูทของกระแสบาปทั้งหลายทั้งปวงท่านใช้คำว่า อาสวะ อาสวะขยญาณใช่ไหม ญาณสุดท้าย นี่ถ้าเข้าถึงอาสวะขยญาณถึงมีโอกาสที่ไปตัดรากของ อกุศลทั้งหลายทั้งปวงได้ แต่อกุศลนี่ไม่ได้แปลว่าบาปไม่แปลว่า ชั่วนะอกุศลแปลว่า ความไม่ฉลาดทั้งเอง นะกุศลเรียกว่าความฉลาดใช่ไหมอกุศลคือการที่คนเราไม่ฉลาดเนี่ยมันก่อให้เกิดความชั่วหลายๆอย่างได้แต่ตัวอกุศลเองมันยังไม่เป็นปัญหา มันยังไม่เป็นปัญหาต่อเมื่อทำไปด้วยความไม่ใส่ใจไม่แยบคายไม่ฉลาดมันเป็นที่มาเป็นเหตุ เป็นเหตุเป็นที่มาของบาปของอกุศล เช่นนั้นเอง ในการปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อให้เกิดว่ากันตรงๆเพื่อให้เกิดความฉลาด เพื่อให้เกิดปัญญาที่จะรู้เท่าทันตัวเองนะไม่ใช่ไปรู้เท่าทันคนอื่น แต่คนเราเมื่อรู้เท่าทันตัวเองแล้วมันเป็นโดยอัตโนมัติมันรู้เท่าทันคนอื่นโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าหากเราจะไปพยายามรู้เท่าทันคนอื่นแต่ไม่รู้เท่าทันตัวเองไม่มีทาง มันรู้ได้เป็นบางคนนะ แต่ถ้ารู้เท่าทันตัวเองทั้งหมดมันจะรู้เท่าทันคนอื่นทั้งหมด นะอันนี้คือหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะฉะนั้นการเรียนรู้การภาวนาการทำวิปัสสนาเท่านั้นที่ถึงจะมาเรียนรู้เท่าทันตัวเองเนี่ย แต่การรู้เท่าทันคนอื่นอาจจะไปเรียน psychology แต่มันก็ไม่รู้เท่าทันตัวเอง เหนือเมฆก็มีเมฆ เหนือฟ้ามีฟ้า เหนือจิตวิทยาก็ยังมีวิปัสสนาญาณ เพราะฉะนั้นเองเราจึงจะมาทำตัววิปัสสนาญาณเบื้องต้นที่สุดให้ฝึกทวนกระแส ฝึกทวนกระแสหมายความว่า ความอยากทางดีทางไม่ดีเนี่ย เริ่มทวนมันเล็กน้อย ทวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเราเห็น แต่ประการสำคัญมันจะมองไม่เห็นว่าอันไหนเป็นกระแสบุญอันไหนเป็น กระแสบาปคนนึกได้กระแสบุญเลยเห็นยาก ทางนี้คอยสังเกตไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน แต่ถ้าบางทีเราบอกกันโดยตรงเราอาจจะเข้าใจไม่ได้ แต่ให้แกสังเกตไปเรื่อยๆบางครั้งเราคิดอยากทำอะไรดีๆ มันดีนะคิดจะทำดีๆแต่บางครั้ง กาลเทศะเป็นเรื่องสำคัญ ใช่ไหม แต่คนใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าเราคิดจะทำในสิ่งที่ดี ถ้ามีกุศลอยู่ด้วยเนี่ย มันจะเป็นตัวประกอบว่าให้รู้กาลเทศะแต่ถ้าคนส่วนใหญ่ที่ผิดหวังคือ คิดจะทำดีแต่ไม่มีกุศล เคยได้ยินไหม คิดจะทำดีแต่ไม่มีกุศลเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีคนในสังคมก็เลยท้อทำดีทำเถอะไม่ได้ ทำบุญแก่ใครไฟตกน้ำทำดีแก่สังคมทำดีมากๆแล้วไม่เห็นได้ดีอะไร ก็เป็นความท้อแท้ ไม่อยากทำดีต่อนี่ก็เลยทำดีแบบไม่ใช่ นะ เพราะฉะนั้น ก็เลย มีอยู่ช่วงหนึ่งนะมาเคยทำงาน ร่วมกับกลุ่มอโศก ข้างหลังเสื้อเนี่ยเขาจะสกรีนไว้ว่า สังคม ไม่ดี เขาใช้คำว่าเพราะคนดีท้อแท้นะคือสังคมเรียวเพราะคนดีท้อแท้ เขาเคยกินติดนะ สังคมเร็วเพราะคนดีท้อแท้ น่าเลยเขียนเติมหน่อย ไอ้สังคมเลวเพราะคนดีท้อแท้ เอามาเลยเขียนเติมนะสังคมเลวเพราะคนดีดีไม่จริง ถ้าใจบอกว่าคนดีทำดีไม่ฉลาดมันก็จะหนักไปคนดีดีไม่จริงกันเลย เพราะฉะนั้น ในสังคมเป็นอย่างนั้นเราทำดีเพื่อจะให้สังคมรู้ว่าเราได้ทำดีอ่ะเพื่อจะให้ สังคมยกย่องเนี่ยเพื่อให้สังคมรู้จักอันนั้นไม่ใช่ความดีที่แท้จริง แต่การทำดีที่แท้จริง สังคมไม่จำเป็นต้องมารู้จักเรา แต่ให้รู้จักเราเอง ว่าเราทำดีเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นเองก็สองกระแสเนี่ยกระแสกุศลกระแสอกุศลกระแสบุญกระแสบาปไหล อยู่ในใจของเราตลอดเวลาแต่เราก็ การที่จะ ให้กระแสหนึ่ง หมดไปโดยที่เอากระแสหนึ่งไปกำจัดหนึ่ง มันไม่ได้เราทำดีไม่ใช่ไปกำจัดความชั่วนะ ทำดีเพื่อให้ จิตมัน มีส่วนดีมากขึ้น แล้วมันก็จะไปกินเนื้อที่ของส่วนไม่ดีเอง เหมือนกับตรงนี้มันมืดเนี่ย เราจะเอาไปไล่ความมืดมันได้แต่ว่าเราเพิ่มแสงสว่างขึ้นและความมืดมันก็ไม่มีที่อยู่เอง เมื่อเราเพิ่มพลังของกุศลขึ้น พลังของกุศลก็ไม่มีเนื้อที่ที่อยู่แต่มันหมายความว่าภาวะที่เป็นกุศลก็ไปกำจัดอกุศลไม่ใช่ แต่ว่ามันเป็นมิติมิเรามืดกับ สว่างอย่างเงี้ยมันเป็นมิติที่เข้าไปกินเนื้อที่กัน ดังนั้นเองให้รู้ว่า เมื่อใดใจเรา ยังมีสิ่งที่ไม่ดีอยู่ ก็ให้เรารู้ว่ามันยังมีเนื้อที่เหลือที่จะให้เราทำความดีได้ นะแต่เมื่อใดรู้สึกมันไม่มีกระแสอะไรไม่ดีในใจของเราปรากฏอยู่เลยเนี่ยแสดงว่าในจิตใจของเรามันเต็มไปในสิ่งที่ดี ดีที่สุด แต่มันยังมีอะไรหลอมแหลมขึ้นมาในใจของเรานะ เรื่องที่ไม่ดีอ่ะที่เราคิดเราไม่น่าคิดแบบนี้นะก็นั่นหมายความมันมีเนื้อที่ที่จะเพิ่มความดีตรงนั้นได้อยู่ แต่ว่า โบราณเขาเรียกมันไม่มีบารมีไม่แก่ มันจะต้องมีสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยแฝงอยู่ในใจของเราแต่ให้เรารู้ว่าเนี่ยมันมีสิ่งที่ดีๆที่จะทำอยู่ ให้คิดอย่างนั้น อย่าไปคิดว่าฉันไม่น่าฉันปฏิบัติธรรมนานฉันไม่น่าคิดแบบนี้เลยคิดอย่างนี้แบบนี้ไม่ถูก ที่ฉันยังมีความที่ไม่ดีอยู่เนี่ยฉันก็ยังมีโอกาสได้ทำในสิ่งดีๆขึ้นเยอะกว่านี้แสดงว่าฉันจะทำความดีต่อไป ประมาทไม่ได้ท่านบอกว่าไฟไม่น้อยตกที่ไหนถ้ามันมีเชื้อสามารถลุกเป็นไฟใหญ่ได้ ของสกปรกอุจจาระไม่น้อยก็ทำให้ส่งกลิ่นเหม็นได้เช่นใด ไม่ความไม่ดีเล็กๆน้อยๆที่มันซ่อนอยู่ในจิตใจแต่ถ้ามาประมาทแล้วมันขยาย ตัวได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็น ความดีที่เป็น กุศลด้วยจิตหรือเป็นอสังขต ธรรมเนี่ยก็ได้แก่ตัวอย่างปัญญาที่เรามุ่งทำกัน เพราะฉะนั้นการทำวิปัสสนาถึงว่าได้กุศล มากหรือได้บุญมากก็เพราะว่ามันไปตัดที่ต้นเหตุ ของความไม่ดีได้ ต้นเหตุของความไม่ดีต้นเหตุของบาป ต้นเหตุของความชั่วทั้งหลายคืออะไร ก็คืออกุศล คือกุศลคือความไม่ฉลาด ความไม่รู้เท่าทันตัวเอง นั่นเอง แล้วเราก็สังเกตไปเรื่อยๆในชีวิตประจำวันของเรา ถ้าหากว่าเรามีชีวิตและมีเพื่อน มีค่านิยมอันเดียวกันมีข้อวัดปฏิบัติอันเดียวกันมีพฤติปฏิบัติเป็นทางเดียวกันก็ยิ่งดีมันเป็นคู่ปรับคู่สนทนาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ใช่ไหมเหมือนเป็นเพื่อนร่วมทาง เพราะฉะนั้นการมี คู่มีครอบครัวไม่ใช่เป็นอุปสรรคในการแสวงหาธรรม แต่เราต้องปรับทิฏฐิ ใกล้เคียงกันได้ใช้ว่าทิฏฐิสามัญญาตา ให้มี ทิฏฐิมีความเห็นมีสติปัญญาไม่ได้ทางเดียวกันแล้วค่อยปรึกษา อะไรมันมีค้างอยู่ในใจของพวกเราเนี่ยเราสามารถ ไอ้ตัวนี้มันค้างอยู่เนี่ยเราจะออกมันได้อย่างไร มาช่วยกันได้ใช่ไหมปรึกษากันไม่ใช่ยังมีความรู้สึกอย่างนี้อยู่ใช้กับเรา รู้สึกมันไม่ดีนะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็รู้เลยว่าไม่ใช่ นี่แล้วก็เป็น เพราะเรื่องที่สามัญญาตามีสติปัญญาเสมอกัน ก็สามารถจะเป็นกำลังในการเดินทางไปสู่นี่หลวงพ่อพุทธทาสว่านะ มีคนถามว่าหลวงพ่อการมาปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้ามีคู่มีครองมีครอบครัวอยู่เนี่ย มันเป็นอุปสรรคเนาะ ถ้าคุณใช้มันเป็นไม่เป็นอุปสรรคถ้าคุณใช้มันเป็นมันเป็นอุปสรรค ใช้มันเป็นใช้แบบไหน ก็ต้องปรับจูนระดับของสติปัญญาให้ใกล้เคียงกัน และร่วมกันเดินทางไปสู่พระนิพพานก็คือมีปัญหามีอุปสรรคอะไรก็ช่วยกันแก้ไขช่วยกันปรับ แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทาง นี่คือข้อดีนะ แต่ข้อไม่ดีคือจูนกันไม่ได้จูนก็ไม่ติด คนละระดับนี้ก็เป็นตัวถ่วง ถึงกันอะไรกัน นี่เราสามารถที่จะแต่ถ้าต่างคนต่างมาปฏิบัติเกิดสามารถที่ดีด้วยกันก็ปรับเพื่อจูนกันง่าย แต่ถ้าหากอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่สนใจเลย เราก็ เหมือนกับมีอะไรมาดึงมาถ่วง มาหน่วงมาล้างเอาไว้เหมือนการเดินไปข้างหน้าก็ยากอันนี้คือ ข้อดีข้อเสียของการมีเพื่อนครอบครัว มีส่วนเสีย ดังนั้นเองการปฏิบัติหากว่า เรามีโอกาสได้ทำเป็นช่วงๆอย่าลืมว่าการภาวนา ถ้าเราทำไม่ต่อเนื่องเนี่ยผลมันไม่เข้มแข็งมาพูดหลายครั้ง ว่าเหมือนกับเราหุงข้าวต้มแกง ถ้าหม้อแกงหม้อนี้ไฟ ระดับนี้ต้องใช้เวลาเท่านี้เนี่ย มันถึงจะสุกในเวลาเท่านี้ ใช่ไหม แต่หากว่าหม้อแกงระดับนี้คุณใช้ไฟต่ำกว่าระดับเราก็ใช้ ไอ้สิ่งที่เราหุงเราต้มมันมากกว่ามันก็ไม่สามารถจำกัดเวลาได้ ก็ยืดออกไปเรื่อยๆ บางทียังไม่สำเร็จ ไฟดับบ้างติดบ้างก็มันก็ยืดออกไปเหมือนกันการทำความเพียรถ้ามันต่อเนื่องกันสมมติว่า ข้าวเนี่ยถ้าไฟต่อเนื่องกันประมาณ30นาทีมันจะสุก แต่ถ้าเกิดว่าไฟมันต่อเนื่องสัก10นาทีไฟมันอ่อน มันไม่ใช่ภายใน30นาทีแล้วนะจะยืดออกไปเรื่อยๆ เหมือนกันถ้าเราสมมติว่าเรา สามารถทำลายทุกข์ทำลายกิเลสได้ในอายุอย่างน้อยเนี่ย เราจะมีประโยชน์ต่อโลกมหาศาลใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเรา ไปรู้เข้าใจธรรมะเมื่ออายุมากแล้วเนี่ยเวลาก็เหลือน้อยแล้ว สิ่งที่เราได้มาก็คุ้มเฉพาะตัวเราแต่ไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านคำนึงถึงตรงนี้ท่านเหลือเวลาให้โลกอีกถึง45 ปีใช่ไหม ก็เร่งทำ ขวนขวายทำ นี่พอเห็นทางเนี่ยตั้งแต่คนตั้งแต่จับต้นทาง รูปนามคือตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปจะเห็นปลายทางแล้วว่าตัวเองจะไปไหน แต่จะจับต้นทางจับกระแสของพระโสดาบันยังไม่ได้นะ ยังไม่รู้ว่าปลายทางที่จะไปไปตรงไหนนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ท่าน เหมือนว่า ขวนขวายเพื่อให้เข้าใจรูปนามรูปนามที่ถูกต้องก็ เราเห็นต้นทางเห็นปลายทางแล้วเราจะเดินทางไปทางไหน พระพุทธเจ้าท่านถึงตรัสรับรองว่าผู้ที่เข้าสู่กระแสพระโสดาบันแล้วคนนั้นจะไม่ตกไปสู่อบายภูมิเด็ดขาด มีแต่มุ่งสู่กระแสแห่ง การบรรลุธรรม เพราะฉะนั้นเองในเบื้องต้นกระแสของรูปนามกระแสของรูปของนามมันดูตรงนี้ก่อนกระแสของรูปเป็นยังไง กระแสของรูปมันไหลไปสู่อะไร มอง ใช่ไหมกระแสไปสู่ไตรลักษณ์ แล้วกระแสของนามมันไหลไปสู่อะไร สู่ไตรสิกขา ใช่ไหม นี่ถ้าหากเราแยกเห็นสองกระแสนี้ชัดๆนี่ถ้าหากว่าเรา ไม่สามารถทำให้กระแสนามไหลไปสู่ไตรสิกขา กระแสนามไหลไปกับกระแสรูปมันก็เป็นกระแสของ นามรูป ไปในกระแสไตรลักษณ์ เป็นที่มาของรูปใช่ไหม รูปนาม มันแยกเป็นสองกระแสกระแสที่เป็นนามรูปและนามล้วนๆ ถ้าเมื่อไหร่มัน ไปกระแสของรูปมันกลายเป็นนามรูป คือ เหตุของทุกข์ แต่เมื่อไหร่แยกนามรูปออกให้เป็นกระแสนามล้วนๆเป็นกระแสของไตรลักษณ์มันเป็นเหตุให้ดับทุกข์ เข้าใจไหม
ไตรสิกขา
ไตรสิกขาคืออะไรคะ
ศีลสมาธิปัญญา หมายความว่าในความรู้สึกตัวของเราเนี่ยมันเป็นกระแสของไตรสิกขา ในความรู้สึกตัวเนี่ยถ้ามีสติอย่างเดียวก็ไม่สมบูรณ์ใช่ไหม มีสมาธิอย่างเดียวก็ไม่สมบูรณ์มีปัญญาอย่างเดียวก็ไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นกระแสตรงนี้ต้องประกอบด้วยสติสมาธิปัญญา ในอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกัน แล้วมันถึงจะมา balance กับกระแสของนามรูปเพราะฉะนั้นคนทั่วไปที่ไม่ได้บำเพ็ญ ตัว ไตรสิกขาเนี่ยคือศีลสมาธิปัญญา ก็จะตกไปสู่กระแสของนามรูป เพราะแยกไม่ออก นะเพราะฉะนั้นเราพอเรามาเจริญสติตัวสตินี้ก็จะไปแยกออกระหว่างเวทนาของกายและเวทนาของจิต พอเรารู้เท่าทันเวทนาของกายเราก็ไม่ปล่อยให้กระแสของเวทนาของกายล่วงล้ำไปครอบงำจิตใช่ไหม เห็นความต่างเห็นความแยกกระแสนั้นให้ชัดก่อน แต่แน่นอนเบื้องต้นเนี่ยเรารู้ไม่ทันได้ทั้งหมดเราต้องใช้อะไรเข้าไปช่วย สติความ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นในนั้นท่านจึงสมมติเอาแม่ธรณีขึ้นมา แต่ไม่เอาพ่อธรณี ทำไมไม่เอาแม่ธรณี เพราะว่า ท่านเปรียบ ความอดทนของแผ่นดิน แต่พ่อธรณีก็คือธาตุไฟใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันไหวง่ายแต่ธาตุดินมันไม่ไหวง่าย ผู้หญิงจะมีความอดทนสูง เขาก็เลยเปรียบเทียบเอาเป็นเพศแม่ที่จะมีความ แต่ปัญญา ถ้ามีขันติและปัญญามันเกิดแต่ขันตินั้นต้องประกอบด้วยอะไร ด้วยสติ ถ้าขันติไม่ประกอบด้วยสติมันกลั่นตัวเป็นปัญญาไม่ได้ แต่ขันติที่ขาดสติเขาเรียกภาวะอะไร pressure ความเก็บกด เป็นอันตรายใช่ไหม แต่ ขันติที่มีสติมันกลายเป็น ตัวก่อให้เกิดตัว ปัญญา นั้นทีนี้ถ้าหากว่าเราปฏิบัติไปนานๆต่อเนื่องไปเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเราต้องสังเกตตัวเองว่าเรามีสติในการอดทนนี้หรือเปล่า มีสติโอเคเรา เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเราปรับไปเรื่อยๆแต่ถ้าสมมุติว่าเราขาดสติเราไม่เข้าใจในสิ่งที่ เกิดขึ้นเช่นเวทนาต่างๆที่เกิดขึ้นเราเข้าใจมันไม่ได้ใจของเราก็แกว่งไปตาม กำลังของทุกขเวทนาใช่ไหมแต่ถ้าเข้าใจมาได้มันก็ปล่อยวาง ทุกเวทนาได้ทันทีโดยที่ทุกเวทนากาย ไม่เข้าไปบีบคั้นจิต เพราะนั้นกระแสทุกเวทนาก็อยู่ในแค่รูป ไม่เข้าไปเบียดเบียนนามเพราะมีตัว รู้เท่าทันเป็นตัวสกัดกั้นอยู่ ก็คือตัวสติ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำถามที่เจจะถามไม่ต้องถามทั้งหมดตอบเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะตอบ เอาทำไมหนูพ่อรู้
แล้ว ก็ประมวลมาแล้วไม่รู้เลย บอกว่า
มีคำถามคือว่าที่ท่านพูดถึง กระแสจิตที่ไหลไปสู่ ทางไตรสิกขาเนี่ย ความจริงที่เข้าใจแต่ดั้งเดิมก็คือถ้าเราปฏิบัติจิตแท้เดิมแท้มันเป็นประภัสสรอยู่แล้ว มันก็ควรจะผุดขึ้นมาเองศีลสมาธิปัญญาที่จะ balance กันถ้าปฏิบัติด้วยเพียงพอ
ใช่
อันนี้พูดในแง่ทฤษฎีมากกว่า
คืออย่างนี้มาเคยถาม
จะมีประโยชน์อะไรในการที่เราจะแยกไปว่าจะต้องศีลพอดีสมาธิพอดีหรือปัญญาพอดี
อา
พวกเราจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้
มาเคยถามปัญหานี้กับหลวงพ่อพุทธทาสนะว่าหลวงพ่อในทฤษฎีที่หลวงพ่อว่าเมื่อก่อนท่านโปรโมทเรื่องเซนใช่ไหมว่าเรานับถือว่าจิต เดิมแท้เนี่ยพระสอนของใสมาตั้งแต่เกิดมันไม่มีใครมีกิเลสมาตั้งแต่เกิด คนมันก็ประภัสสรของใส ถ้างั้นเราทำไมไม่สร้างอาณาจักรมาสักแห่งหลวงพ่อพอเด็กเกิดมาปั๊บเนี่ยไปอยู่อาณาจักรที่เลยจะได้เป็นพระโสดาบันแต่ต้นเพราะทุกคนมีจิตบริสุทธิ์อยู่แล้วใช่ไหม ท่านบอกว่า คิดมันคิดได้แต่ทำมันทำไม่ได้ เพราะ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม มันจะต้องเข้าสู่กระแสของสังคม เมื่อเข้าสู่กระแสสังคมปั๊บเนี่ย แต่ละคนมีที่มามีกรรมมีเวรมีวิบากติดมาแต่บรรพบุรุษ ไอ้ความเคยชินเนี่ยมันจะแสดงออกมาเพราะฉะนั้น ตัว จิตประภัสสรนะท่านบอกเหมือนผ้า จิตของเด็กนะ แต่ผ้าขาวเนี่ยมันยังไม่ได้เคลือบน้ำยาอะไรเลยมันยังไม่มีอะไรสารพลาสติกอะไรมาปกป้องเพราะฉะนั้นอะไรมากระทบมันก็จะเปื้อนทันที เพราะนั้นคือสิ่งแวดล้อมสังคมสิ่งแวดล้อมใช่ไหมก็จะทำให้จิตประภัสสรเนี่ยเศร้าหมองไปด้วยสิ่งที่มากระทบแต่ว่า ผู้เป็นเจ้าของจิตดวงเนี่ยยังไม่มีสติสมาธิปัญญาซึ่งเป็นเสมือนสิ่งเคลือบ จะเป็นพลาสติกก็ดีจะเป็นน้ำเคลือบอะไรก็ดีเนี่ยสารอะไรก็ดีจะทำให้ผ้าขาวคนนั้นไม่สามารถจะไปซึมซับเอาสิ่งที่มากระทบได้ เพราะนั้นตัวสติสมาธิปัญญาทำมันเพื่อเป็นสารเคลือบจิตตัวประภัสสรอีกที หรือเพิ่มตัวกลั่นเอาสิ่งที่จิตที่เปื้อนแล้ว ที่ ผ้าขาวที่มันซึมซับเปื้อนไปแล้วเนี่ยเอามาซักอีกทีมันถึงกลับขาวแต่พอมันซักเจ้าของคน เจ้าของจิตที่สะอาดสะอาดที่รู้ว่าจิตสะอาดแล้วถ้าหากว่าจิตตัวเองเศร้าหมองรู้ว่าจิตเศร้าหมองไม่สบายแล้วหาวิธีกันเอาสิ่งเศร้าหมองนี้ออกอันนั้นเราสมมติว่าเป็นสติสมาธิปัญญา มาเป็นตัวซักตัวกันตัวกรอง กระแสนี้จึงถูกทำขึ้น เพราะนั้นโดยจิตของมันที่เป็นพระสอนเดิมแท้เนี่ยมันไม่สามารถจะอยู่ด้วยตัวของมันเองได้ต้องมีตัวปกป้อง เพราะนั้นตัวไตรสิกขาจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่สุด คือตัวเป็นคัดกรองและซักฟอกจิต อีกที
แต่วิธีที่จะปฏิบัติในทาง practical ที่เราจะพูดกันถึงเนี่ย ที่เราจะเข้าถึงไตรสิกขาก็คือวิธีปฏิบัติ
ก็วิธีไหนก็ได้ที่ทำให้จิตรู้สึกว่ามันเบา มันเราสามารถ ดูจิตตัวเองได้ว่าจิตของเรา บริสุทธิ์ขึ้นสะอาดขึ้นสบายขึ้นเบาขึ้นนี่นะวิธีไหนก็ได้แต่วิธีนี้เพียงแต่หลวงพ่อเทียนว่ามันง่ายและไวเท่านั้นเอง สำหรับคนบางคนคนบางคนอาจจะเห็นว่าไม่ง่ายและไม่เบาเลยก็มีนะ หลายคนที่รับไม่ได้นะแต่หลายคนก็รับได้ ที่เรา มั่นใจกันเพราะนั้นหลวงพ่อพูดแล้วพูดอีกเอา7 ปีไม่ต้องพูดถึงเอา3 ปีก็แล้วกันนะเอาคอเป็นประกันเลยนะอะไรพวกนี้ถ้าพูดกันนะย้ำแล้วย้ำอีกนะ นี่ถ้ามันเป็นไม่เป็นอย่างนั้นเอาผมไปตัดคอได้เลยนะแต่ต้องทำตามเงื่อนไขที่ผมว่านะ ถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นนี้เราก็พูดให้กันฟังเพื่อเป็นการ เสริมส่วน เสียได้อย่างจุดนั้นก็ได้เสียได้ยัง เสียแล้วกลับครับไปหาคำถามได้